สวัสดีครับ ถ้าอยากได้รถ Coupe สักคันจะซื้ออะไรดี วันนี้รูปแบบของการรีวิวนะครับ จะเป็นลักษณะหนึ่งบวกสอง ก็คือจะเป็นการรีวิวในลักษณะมือหนึ่งบวกมือสอง รถที่จะเอามาแนะนำวันนี้นะครับ เป็นรถที่โดยส่วนตัวตอนนี้ผมมองว่า มันเป็น Coupe ที่น่าเล่นด้วยราคาด้วยสมรรถนะด้วยออปชันแล้วก็รูปโฉมของตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ เรามาเจอกับ Benz C สองร้อย Coupe ปี สองพันสิบเก้า Facelift นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆของมันก็คือตัว เอ เอ็ม จี Dynamic มาในชื่อรหัส ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ หรือตัวรหัสของตัว Coupe เลยจริงๆเนี่ยก็คือตัว C สองศูนย์ห้า ก่อนอื่นมาพูดถึงประวัติกันคร่าวๆนะครับ โดยตัว C Class เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ก็ผ่านมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปี มีทั้งหมด สี่ เจน โดยเริ่มตั้งแต่ สองศูนย์สอง สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ และ สองศูนย์ห้า เจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ ตัวโฉมเนี้ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ก็คือมีการ minor change เมื่อ สองพันสิบแปด ปกติทั่วไปเราเรียกกันตัว Facelift ตัวเนี้ย ก็จะเป็นโฉมล่าสุดความโดดเด่นของเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี้ยนะครับ ก็คือว่ามันใช้แพลตฟอร์มใหม่ โดยเอาแนวความคิดจากตัว E แล้วก็ S Class Coupe มาทำลักษณะเด่นๆภายนอกของเจ้าตัว Facelift ตัวนี้อย่างแรกก็คือกระจังหน้า ซึ่งเป็นแบบตัว Diamond Grille นะครับ แต่สำหรับตัวนี้ดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้ เอาไปเปลี่ยนเป็นกระจังแต่งมาแล้ว จุดที่สองนะครับก็คือเจ้าไฟ Multi Beam ซึ่งเราจะเห็นลักษณะง่ายๆนะครับของตัว Facelift ก็คือจะมีไฟ สาม ดวงเรียงกัน ตัวนี้ที่ผมชอบที่สุดก็คือเวลาตอนกลางคืนเวลาเราเปิดไฟหน้าแล้ว มันจะมีไฟสีฟ้าเรืองอยู่ข้างในสวยมาก อีกอย่างหนึ่งลักษณะเด่นของเขาก็คือตัวเจ้าไฟ Multi Beam เนี้ยข้างในจะเป็นหลอด แอล อี ดี เล็กๆนะครับ แปดสิบสี่ หลอดที่มันจะมีเซ็นเซอร์คอยจับนะครับ ถ้าเวลามันมีวัตถุแล้วมันมีรถสวนมา มันก็ จะดับจะเปิดจะติดเพื่อไม่ให้ไฟไปแยงตารถคันที่สวนมานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของไฟท้ายที่ ยืมมาจากตัว E Coupe มาเลย สวยครับ อันนี้ชอบยางนะครับ คันนี้ยางหน้าเนี่ยจะเป็นขนาด สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า แม็กตัวนี้ไม่ใช่ของเดิมแล้ว แม็กของเดิมมัน เอ เอ็ม จี แต่ว่าตัวนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นของ นิส มาใช้ คอนเซ็ปต์ของรถคันนี้ครับที่แต่งเนี่ยเจ้าของแต่งมาเพื่อที่ว่าต้องการให้มันดำนะครับ ดูดุดัน ดูเข้มๆ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูดีๆคันนี้ครับ ทุกชิ้นส่วนเนี่ย จะเป็นสีเข้มทั้งหมด ยางหลังจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ อย่างอันนี้นะครับรัดด้วยยางขนาด สองสองห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า โดยส่วนตัวผมว่าอันนี้ผมก็ชอบนะ
จริงๆแล้วนะครับลายแม็กลายเดิมนะของ เอ เอ็ม จี มันสวยไหมมันก็สวย แต่ว่า ผมว่าของ Nice มันสวยกว่า
ประตูของ Coupe จะกว้างกว่าปกตินะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างดีไซน์ของคันนี้ครับ เป็นประตูลักษณะของ frameless มันก็จะดูโล่งๆกว้างๆนะครับ แล้วก็ไม่มีเสา B มาให้ดูเกะกะ เหมือนกับว่าเป็นรถเนี่ยเป็นกระจกชิ้นเดียวกันเลยสำหรับเครื่องยนต์นะครับนี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รหัสของมันก็คือ เอ็ม สองหกสี่ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวนี้นะครับความพิเศษของมันก็คือมันจะมีเทอร์โบ มีอินเตอร์คูลเลอร์ แล้วก็มีที่สำคัญก็คือตัว อี คิว Boost สำหรับตัวเครื่องจริงๆเนี่ยตัวเครื่องจะมีแรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ แต่ว่า พอพ่วงด้วยระบบ อี คิว Boost เข้ามาแล้วเนี่ย มันบวกมาอีก สิบ แรงม้าครับ ได้จริงๆ ตอนนี้ได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ คนที่จะหารุ่นนี้มาเล่นหรือมาใช้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เห็นมันเล็กๆขนาดนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยครับ แต่ว่า ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรเนี่ยมันได้ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดจุดเก้า วินาทีนะครับได้ยินแล้วอึ้งไหม Max Speed อันนี้สเปคจากโรงงานนะฮะ ขออนุญาตเอ่ยอ้างนะครับ เพราะวันนี้บอกตรงๆว่า ไม่เคยได้ขับนั่งเร็วเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยครับซื้อมาหล่ออย่างเดียวครับ คันนี้ Max Speed นะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่เคลมมา ให้ดูไว้คร่าวๆเผื่อต่อไปข้างหน้าใครจะหารถรุ่นนี้มาใช้ว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างนี่เลขที่ฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับตัว label ของน้ำเดิมนะครับสำหรับที่แผงด้านหน้านะครับนี่จะมีมอกตรงนี้ นะฮะ อ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับสำหรับแพลตฟอร์มของตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ โดยแพลตฟอร์มที่มันเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นการลดน้ำหนักโดยการใช้อลูมิเนียมเข้ามานะครับ เป็นส่วนประกอบของตัวแพลตฟอร์มค่อนข้างเยอะเนี่ย อันนี้ครับจะเห็นค่อนข้างชัด มาดูตัวกุญแจกันนะครับ โดยปกติ ตัวสีตรงนี้ครับจะเป็นสีโครเมียม อันนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งมานะครับ ต้องการความแตกต่าง ล็อกรถ ปลดล็อก เปิดฝาท้าย สามารถสั่งงานได้จากรีโมท เวลาที่เรามาถึงที่รถนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดเปิดล็อกครับ มาถึงปุ๊บเราสามารถเปิดประตูได้ทันทีนะครับ เวลาเปิดประตูกระจกมันจะเลื่อนลงนิดนึง แล้วพอเวลาเราปิดประตูเข้าไปปุ๊บ นี่ กระจกมันก็จะเลื่อนขึ้น ตัวนี้นะครับที่ผมเคยเจอมา ผมเคยเจอใน Porsche นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ สำหรับประตูฝั่งด้านข้างคนขับเริ่มจากไฟส่องพื้น หรือเวลาเปิดประตูนะครับ ที่เปิดฝาท้าย ขึ้นมาด้านบนก็คือสวิตช์ควบคุมกระจก แล้วก็ชุด control ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา central lock เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ สามารถ memory ได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ที่เขาโชว์ว่าเสียงเลิศหรูอลังการนะครับ ก็คือเครื่องเสียงของ Burmester ที่เปิดฝากระโปรงจะเป็นสีส้มนะครับ อยู่ลึกอยู่พอสมควร ฝาถังน้ำมัน กดเปิดได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับกินน้ำมัน เก้าสิบห้า ถังหนึ่งเนี่ยหกสิบ ลิตร สำหรับบางคนนะครับที่หาว่าสเปคลมยางเติมเท่าไหร่นะครับนี่ดูตรงนี้เบรกมือนะครับจะเป็นแบบระบบอัตโนมัติ ถัดขึ้นมาสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับไฟหน้าเป็นระบบออโต้ด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาอีกอันนึงอันนี้ก็คือปรับความสว่างเรือนไมล์ ช่องแอร์จะเป็นทรงกลมแล้วก็ล้อมรอบด้วยสีแดงสวยครับดูเจ๋งดีพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction แล้วก็มี paddle shift ให้เล่นเก้า speed บวกอยู่ด้านขวาลบอยู่ด้านซ้ายนะครับสามารถเชิญเกียร์เล่นเกียร์ได้เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์มือ นี่ ครับ โยกอยู่ที่คอเกียร์ตรงนี้ด้านซ้ายนะครับก็เป็นสัญญาณไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นก้านที่ปัดน้ำฝนด้วยอยู่ในอันเดียวกันฟังก์ชันก็จะเป็นพวก shortcut ให้เข้าใช้ร่วมกับหน้าจอ display แล้วก็อุปกรณ์ควบคุมภายในรถทางด้านขวามือเนี่ยก็เพิ่มลดความเร็วนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นในด้านของโทรศัพท์รับเข้าโทรเข้าโทรออกเนี่ยครับเรือนไมล์นะครับ ก็คือเป็นแบบดิจิตอลจะเริ่มทำงานก็คือเมื่อเรากดปุ่มสตาร์ทหรือเรากดปุ่มตัว เบรกมือโดยเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลมันสามารถปรับได้สามแบบ รูปแบบแรกนะครับก็คือแบบคลาสสิกแบบที่สองคือแบบสปอร์ตส่วนแบบที่สามก็เป็นแบบ progressive อันนี้ครับก็คือล้ำมากนะครับอย่างยานอวกาศตัวเดินไมล์นะครับจากซ้ายไปขวาก็จะเป็นบอกความเร็วนะครับได้ถึงสองร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรอบส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานในระหว่างที่เราขับรถอยู่อย่างตอนนี้ผมเปิดประตูอยู่ทั้งสองด้านเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่พวงมาลัย multifunction นะครับนะครับมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น shortcut นะครับให้เราเลือกได้นะครับเลื่อนไปนะครับเป็น Navigator นะครับจะใช้วิทยุนะครับเนี่ยมันเลื่อนได้หมดนะครับ รูปแบบครับสามารถเซตจากตรงนี้ก็ได้ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมาควบคุมเกี่ยวกับจอแสดงผลที่ตรง คอนโซลกลางก็จะเลือกนะครับจะใช้งานอะไรอะไรยังไงนะครับหรือจะเข้า home อย่างเงี้ยครับเลือกไปตัวไหนนะครับเลือกโหมดได้นะครับเยอะอยู่ครับลูกเล่นเยอะนะครับสนุก ที่คอนโซลกลางตาม character ของเบนซ์ครับส่วนใหญ่ก็คือจะมีช่องแอร์สามช่องสำหรับผมออกแบบได้สวยมากนะครับตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับอันนี้นะครับได้ข้อมูลมาแบบนี้เขาบอกว่า ชิ้นเนี้ยครับตัวคอนโซลตัวนี้ที่เป็นลายไม้เนี่ย เขาใช้ต้นไม้ต้นหนึ่งมาทำนะครับเพื่อให้ลายไม้นะครับมันต่อกันโดยไม่ขาดตอนนะครับ อันนี้ครับ เขาบอกเลยว่าหนึ่งคันต่อหนึ่งต้นชุด control นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นชุด control เกี่ยวกับแอร์สามารถเลือกฟังก์ชันการทำงานของระบบแอร์ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกครับตัวนี้ก็เป็น Dual สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับส่วนด้านล่างอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกฟังก์ชันต่างๆ Navi Radio เกี่ยวกับพวก media ต่างๆ ยู เอส บี หรือว่าพวก เอส ดี card แล้วก็โทรศัพท์จะอยู่ด้านนี้ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ที่ผมมองว่าหรูหราอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนาฬิกาของเบนซ์สวยอยู่ครับ ถัดลงมานี่ ก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับ จะมีที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่ แล้วก็ช่องสำหรับวางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำสามารถวางแก้วเยติได้ ดูมันเกิดมาคู่กันเห็นไหมครับหรูหราหมาเห่าเลย แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันวางสองใบมันจะเบียดกันแบบนี้ เพราะว่าด้านบนมันใหญ่ ตัวนี้ก็คือจะเรียกว่าไงดีครับ ผมเรียกว่า touch pad ละกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานใช้ควบคุมนะครับ ก็อย่างตัวนี้ครับ เป็นสวิตช์เปิดกดทีเดียวนะครับ หน้าจอก็จะทำงาน เนื่องจากคันนี้ประกอบในไทยนะครับ มันเลยคุยไทยรู้เรื่อง ใช้ฟังก์ชันภาษาไทยได้นะครับ ก็คือมันเป็นภาษาไทยนะครับ สามารถปรับได้สำหรับผมตัวนี้สงสัยอยู่นิดนึงว่ามันจะให้มาทำไมทีเดียวสองตัวครับ เพราะว่าเนี่ยครับ มันทำงานคู่กันนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ กดเข้าโฮมกดออกกับตัวเนี้ยก็ทำงานลักษณะเดียวกันครับ คือไม่ต้องมีมาก็ได้ <laughs> ส่วนตัวนะแค่มีแค่ตัวมือหมุนนะครับ ตัวเดียวก็ใช้งานได้ อันนี้บิดนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ มันก็จะทำงานปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยครับพอกดลงไปนะครับ มันก็จะเข้าไปในระบบนะครับ เลื่อนลงก็กดลงนะครับ เลื่อนขึ้นก็กดขึ้นนะครับ ถ้าจะเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ การใช้งานที่สำคัญสำคัญนะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวปรับโหมด C Coupe เนี่ยมันสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด ห้า ระดับ อย่างแรกก็คือ Eco นะครับ Comfort ก็ Sport แล้วก็ Sport Plus และสุดท้ายสุด Individual อย่างที่เคยจับนะครับ เคยทดลองสัมผัสมาเนี่ย ผมมองว่าจริงๆเนี่ยแค่ Sport ก็เหลือๆแล้วครับ Sport Plus เนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันจะเอาไม่อยู่ อันนี้อาจจะเกิดจากความสามารถแล้วก็เนื่องจากรถมันราคาแพงครับ คันนี้ไม่ค่อยกล้าขับมากนะครับ ไม่เหมือนรถซิ่งคันอื่น ถัดลงมานะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณตัว parking ถัดลงมาอีกตัวนี้ก็คือตัวสำหรับเวลาเราเข้าไปที่ห้างนะครับแล้วให้มันเป็นระบบอัตโนมัติในการถอยจอดเอง ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือมันจะเป็นโหมดคล้ายๆเป็น safe mode นะครับ ประหยัดพลังงาน เวลาที่เราจอดรถอยู่เนี่ย เครื่องมันจะตัดไปทำงานโดยระบบไฟฟ้านะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวช่วยให้เราหยิบสายรัด belt ได้สะดวกขึ้น วิธีการทำงานของมันนะครับ คอนโซลกลางนะครับ อันนี้ใกล้เคียงกับตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ผมชอบดีไซน์แบบนี้ครับ ผมมองว่ามันใช้งานได้สะดวกดี เก๊ะใส่ของด้านหน้านะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรเนี่ยฮะ แล้วก็มีระบบล็อกฝาท้ายด้วย ตรงนี้กระจกมองหลังนะครับ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ม่านบังแดด เปิดแล้วนะก็จะมีไฟส่องสว่าง สีเดียวกับตัวรถครับหลังคาคันนี้นะครับเป็นหลังคาแก้วพาโนรามิกสวิตช์ควบคุมจะอยู่ตรงนี้ลักษณะการใช้งานจะเป็นแบบสองจังหวะนะครับ ครั้งที่หนึ่งกดครั้งแรกนะครับจะเป็นการเปิดผ้าม่าน กดครั้งที่สองนะครับจะเป็นการเปิดหลังคา ปุ่มไฟอันนี้คือไฟสำหรับอ่านหนังสือนี่มันจะอยู่ทางนี้นะครับส่วนอีกดวงหนึ่งจะอยู่ตรงนี้เนี่ยครับมีสองดวงอันนี้นะครับ ไฟสำหรับตรงนี่ แอล อี ดี ข้างหน้าตรงนี้นี่เห็นไหมครับส่วนอันสุดท้ายนะครับอันนี้สวิตช์ไฟห้องโดยสารทางด้านหลังมันจะเป็น แอล อี ดี นะครับแบบ dim light นะครับค่อยๆสว่างนะครับเรืองแสงขึ้นมา สำหรับเบาะที่นั่งนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นทรงสปอร์ตถ้าเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ๆเนี่ยอาจจะนั่งไม่ถนัดนะครับแต่อย่างผมเนี่ยอาจจะเกิดมาคู่กันนั่งก็ชอบครับนั่งสบายดีครับแล้วก็หมอนรองศีรษะเนี่ย มันทำมารองรับกับสรีระได้ดี มาดูที่เบาะที่นั่งแถวสองนะครับที่เขาเคลมว่าสองบวกสองมันใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวมาดูกันวิธีการเปิดนะครับ โยกตัวนี้ แล้วมันจะเป็นไฟฟ้านะครับมันจะเลื่อนให้เข้าไปนั่ง ครับปึ๊บ เบาะที่นั่งแถวสองนะครับใช้งานได้จริงดูจาก legroom นะฮะตำแหน่งข้างหน้าเนี่ยก็คือเซตในตำแหน่งที่ผมนั่งขับเข่ายังไม่ชนส่วน headroom ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ครับถึงจะไม่มากก็เถอะแต่ก็มีพื้นที่เหลือ ที่สำคัญ มันสามารถวางแก้วเยติได้สองตำแหน่งนะครับ หลายๆคนนะครับที่ชอบถามว่าทำไมต้องรีวิวแก้วเยติด้วยนะครับอันนี้คือเหตุผลครับเพราะว่าเวลาคอนเซปต์ในการคิดรถเนี่ยเมืองนอกเขาไม่เหมือนเรานะครับเขามีมองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดโลกร้อนอนุรักษ์เพราะฉะนั้นทุกอย่างในการดีไซน์ออกแบบเนี่ยมันทำมาเพื่อให้สามารถใช้งานได้อันนี้ที่พยายามจะบอกครับว่าเหตุผลว่าทำไมเวลารีวิวแล้วถึงมีแก้วเยติด้วย คอนโซลกลางก็จะมีช่องแอร์ให้ปรับอุณหภูมิได้สองช่อง แล้วก็ทางด้านข้างของ เบาะที่นั่งนะครับจะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกแล้วสำหรับคันนี้นะครับเนื่องจากตัว C Coupe ตัวนี้นะครับคอนเซปต์ของมันก็คือสองบวกสองคือเป็นรถที่ครอบครัวไปได้เขาก็จะมี ISOFIX ไว้สำหรับมาใส่คาร์ซีทด้วยเวลาที่เลิกการใช้งานนะครับเบาะแถวสอง ก็พับมานะครับมันก็จะเลื่อนกับตำแหน่งของมันเอง แค่นี้ครับง่ายๆฝาท้ายนะครับคันนี้ก็เป็นแบบระบบเตะเปิดเตะปิด นะครับ อย่าเตะละค้างนะครับผมโง่มาแล้วครับ มันใช้งานไม่ได้ครับเตะเร็วๆครับ เนี่ยครับแต่มันก็จะทำงานเองสนุกดีครับเตะขึ้นเตะลงเตะได้ทั้งวันอีกวิธีหนึ่ง จริงๆก็เปิดจากรีโมทได้นะครับ หรือเวลาปิดเราก็กดปุ่มนี้มันก็จะปิด เมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงนะครับสำหรับที่นั่งของเบาะแถวสอง C Coupe มันเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ซึ่งสามารถเอาไว้พับเก็บของขนาดใหญ่ได้นะครับ หรือตามสไตล์เบนซ์นะครับ มันจะมีที่เปิดครับ เปิดปุ๊บ นะแล้วก็คุณต้องเดินไปพับข้างหน้า เนี่ยครับแฟบนะ คุณก็จะได้ ช่องเก็บของที่เยอะขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ ไว้สำหรับใส่ของที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับเช่น เบียร์ช้างยี่สิบห้าปี พอเลิกใช้งานนะครับก็พับปิด แค่นี้ครับ คันนี้ข้อเสียอีกอย่างก็คือไม่มีเท้าแขนนะครับสำหรับตรงกลางแค่นั้นเองครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับฝาท้ายจะบอกเลยว่าคันนี้เข้ายากอิบ จะบอกว่ามันเข้าได้ลึกมากครับ ลึกมากเลย ข้อดีข้อเสียและอาการประจำรุ่นนะครับข้อดีข้อแรกของคันนี้ก็คือตัวเครื่องเล็กตามนโยบายของรถยุโรปนะครับที่ลดไซส์ของเครื่องยนต์ลงมานะครับแต่ว่ายังคงความแรงสมรรถนะเหมือนเดิมข้อสองนะครับเกี่ยวกับพวกงาน interior ทั้งภายนอกและภายในนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากโดยเฉพาะสำหรับผมเนี่ยก็คือในเรื่องของ หน้าจอนะครับแจ่มแล้วก็ถูกใจมาก ข้อสามนะครับ handling ของรถคันนี้ ผมว่าเป็นรถที่ handling ดีมากนะครับ คือต้องลองใช้เองครับลองขับเองแล้วจะรู้ว่า มันขับเนี่ยพวงมาลัยมันคมเนียนนะครับ control ได้ดีครับเอาอยู่ข้อสี่นะครับมันเป็น Coupe ที่เบาะที่นั่งแถวสองใช้ได้จริงนะครับตาม concept แล้วครับสองบวกสองอันเนี้ยผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเข้าไปนั่งก็ยังหลังคาไม่ติด headroom มี legroom มีนะครับถือว่าใช้ได้ครับใช้งานได้จริงๆข้อที่ห้านะครับ ห้องโดยสารเก็บเสียงดีมากนะครับเสียงรบกวนข้างนอกเนี่ยไม่มีเลยนะครับเวลานั่งแล้วฟินนะครับโดยเฉพาะฟังเครื่องเสียงที่ติดรถมาด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าฟินสุดๆครับอย่างที่หก ออปชันเนี่ยมันมาครบมาเต็มนะครับทุกอย่างอะไรที่มันควรจะต้องมีนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี ทุกอย่างในคันนี้นะครับ เอ เอ็ม จี Dynamic ตัวนี้มีหมด สำหรับข้อที่เจ็ดนะครับราคาดีราคาดีในที่นี้นะครับถ้าเทียบในรถในกลุ่มตลาดเดียวกันเนี่ยผมมองว่า เหมาะสมนะครับ
ด้วยสมรรถนะ ด้วยคุณภาพ ออปชั่นที่ได้ และราคา อันเนี้ยครบครับ จัดเต็ม ข้อเสียและอาการประจำรุ่น อย่างแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเก็บเสียงได้ดีมาก
สำหรับคนที่อยากได้อารมณ์สปอร์ตครับสิ่งหนึ่งที่จะไม่ได้ก็คือเสียงเครื่องยนต์ครับใน moment ของคนขับรถสปอร์ตนะครับอยากได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มคำรามแต่คันนี้จะไม่มีอาการอย่างนั้นครับรู้สึกอารมณ์ร่วมในการขับรถเนี่ยมันเลยจะลดน้อยลงไปอย่างที่สองนะครับทัศนวิสัยมันมองยากครับเนื่องจากว่าท้ายมันลาดนะครับเนี่ย
มันทำให้เวลามองด้านหลังนะครับ ถ้าเวลาเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยก็คือ เอาอย่างรถญี่ปุ่นที่เราค่อนข้างรู้จักกันดีนะครับ อย่างพีลูนะครับ มุมมองจากกระจกด้านหลังมันจะค่อนข้างแคบแล้วก็บีบอยู่พอสมควร ข้อ สาม รถคันนี้ครับ ลูกๆไม่ปลื้ม เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น Coupe นะครับ มันเป็นรถที่ สองประตู ถึงว่าเด็กๆจะเข้าไปนั่งข้างหลัง ถึงมันจะกว้างกว่าตัว รถ Coupe โดยทั่วไปนะครับ เบาะนั่งข้างหลัง แต่มันก็ไม่ได้มีความสบายมากมากที่ควร เด็กเลยไม่ค่อยชอบเนี่ยครับเป็นปัญหาบ่อยนะครับ อย่างคันนี้เจ้าของก็เจออยู่เหมือนกันนะครับว่าลูกๆไม่ปลื้ม อย่างที่สี่นะครับ มีระบบไฟฟ้ารวน อย่างคันนี้เองเนี่ยปัญหาที่เคยเจอนะครับ ตั้งแต่ออกมาใหม่เลยเนี่ยก็คือว่าตัว สัญญาณ seat belt ครับของ passenger เนี่ยมันดังเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าไม่คาด belt ทั้งๆที่ไม่มีคนนั่ง อันนี้เข้าไปแก้ปัญหาอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ กว่าจะจบ ข้อห้านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากต่างประเทศเหมือนกันที่มีการร้องเรียนเข้ามา ตัวเกียร์เก้า speed กระตุกนะครับ เล่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวพอเกียร์นะครับ มันไปอยู่ที่ด้านหลังของ paddle shift นะครับ ในการใช้งานจริงๆอะครับสำหรับผมผมมีความรู้สึกว่า ไม่ถนัดอะไม่คล่องนะครับ มือมันยังพะวงจะไปจับอยู่ด้านซ้ายอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเคยกับการที่จะขับมันนะครับ ถามว่ามันใช้ยากไหม มันก็ไม่ได้ใช้ยากครับ แต่ว่าเรายังปรับตัวกับมันไม่ได้มากกว่า คู่เปรียบของเจ้าตัว C Coupe ตัวนี้นะคะ ถ้าในต่างประเทศผมขออนุญาตยกตัวอย่างจากต่างประเทศก่อนนะครับ ก็จะมี Audi เอ ห้า Lexus อาร์ ซี อีกตัวหนึ่งก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สี่ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในบ้านเรา ผมมองว่าคู่เปรียบของเขาเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นตัว Coupe ของตัวซีรีส์สามเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็แทบจะไม่เห็นตัวว่าจะเปรียบกับใครอ้อเพิ่มเติมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเปรียบเทียบที่ราคานะครับ ก็คือ Ford Mustang ตัวเครื่องเล็ก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่อง สามพัน นะ ราคาตัวนี้จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับทำให้ ตอนที่จะซื้อเนี่ยค่อนข้างลังเลพอสมควร อย่างคันนี้ครับ เจ้าของคันนี้ ตอนที่จะซื้อตอนแรกเนี่ยดูอยู่ สอง รุ่น แต่ไม่ได้ไปต่อกับ Mustang ที่เป็น Muscle Car เพราะว่าเมียไม่ชอบนะครับ เมียให้คำตอบคำตอบเดียวเลยครับ เมียถามบอกว่าเธอเคยเห็นผู้หญิงคนไหนขับ Mustang บ้าง เพราะฉะนั้น อวสาน วาสนาหมาน้อยก็เลยได้อยู่ที่ C Coupe อยู่ตรงนี้ครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับของเจ้าตัว C สองศูนย์ห้า ตัวนี้ในเมืองเนี่ยได้ สิบถึงสิบเอ็ด โลลิตร แต่ว่านอกเมืองเนี่ยได้ที่ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตรทีเดียวเชียวนะครับ ในความเร็วเดินทางปกติ สำหรับราคาของเจ้า C Coupe ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับอยู่ที่ สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ มือสองก็เริ่มมีออกในท้องตลาดมาแล้วนะครับ อย่างล่าสุดที่ผมเห็นมีการซื้อขายกันนะครับ ราคาตกอยู่ที่สองล้านเจ็ดถึงสองล้านแปดจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ครับณตอนนี้นะครับ กับรถไมล์ที่วิ่งอยู่ประมาณ หมื่น กิโล มาถึงคำถามสำคัญนะครับว่ามันน่าเล่นไหม โดยส่วนตัวผมมองอย่างนี้ครับ คนที่จะเล่นรถแบบนี้ครับ อย่างแรกไม่ใช่เป็นคนที่มีรถคันเดียว สอง มี passion ที่อยากจะได้รถที่เป็นรถสปอร์ต เป็นรถ Coupe ด้วยราคาของมันนะครับ ถามผมตามความเหมาะสมเนี่ย ถ้าเทียบกับสิ่ง option ที่ได้ด้วยความที่มันเป็น Mercedes-Benz แล้วก็ไม่ได้ทิ้ง character ของ Mercedes-Benz ความแรงก็ยังมีสมรรถนะดีเยี่ยม ผมบอกว่ามันเล่นได้ครับ เพียงแต่ว่าคุณจะกล้าไปเล่นมันหรือเปล่า เพราะว่าคนที่เล่นรถระดับนี้ได้อย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะพูดกันอยู่เสมอ ก็คือว่าในเรื่องของหนึ่งนะครับ ไม่คำนึงถึงเรื่องค่าน้ำมันนะครับ โดยเฉพาะคันนี้มันยิ่งประหยัดอยู่แล้วด้วย สอง ค่า service ค่าบริการ นะฮะ ตรงนี้ผมมองว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดในสองข้อนี้นะครับ คุณสามารถหามาเล่นได้เลย สำหรับตัว C Coupe ตัวนี้ Mercedes-Benz กับตระกูล C Class นะครับ ซึ่งเป็นน้องเล็กของในค่ายดาวสามแฉก ผมมองว่าถ้าจะอยากเล่นอยากใช้นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ สนุกไปกับมันนะครับ แล้วคุณจะมีความสุข สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ